สวัสดีครับ วันนี้รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจ คงอยู่กันที่เมืองไทเปประเทศไต้หวัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูว่าเกาะไต้หวันนี้ได้รับฉายาว่าเป็นเกาะสวรรค์ของนักปั่นจักรยานได้อย่างไรจากการที่เราจะนั่งรถไฟออกไปนะครับแวะเยี่ยมทีละเมืองทีละเมืองทีละเมือง ไปดูว่าแต่ละเมืองนั้นเขาจัดการตัวเองให้เป็นเมืองจักรยานเหมาะกับการปั่นจักรยานเที่ยวได้อย่างไร โดยจะมีคุณเอี่ยวศิวภาคเจวนาลีผู้ช่วยบรรณาธิการรับหน้าที่ไกด์คนพิเศษของเราครับ ที่นี่สถานี Fulong ครับ เราเริ่มเห็นบรรยากาศของการเดินทางด้วยจักรยานแล้วนะครับ สวัสดีครับเอี่ยว
สวัสดีครับพี่ก้อง
สวัสดีครับทำไมต้องรักกันไกลขนาดนี้เลยครับ
โอ้ดูเหมือนจะไกลแต่จริงๆใกล้มากครับพี่เพราะว่าที่ที่เรานัดเจอกันตรงนี้ครับเรียกว่าหมู่บ้าน
ครับ
Fulong ครับเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่เลยไทเปมานิดนึงครับนั่งรถไฟประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วครับพี่
ครับแล้วที่นี่มันพิเศษยังไงอะครับ
ครับเขามีสโลแกนของที่นี่ครับว่าเป็น Eden of Mountain and Sea ครับคือมองไปด้านหน้าพี่จะเห็นภูเขามองไปด้านหลังพี่จะเห็นทะเลครับ
โอ้โหทำเลนี้ เรียกว่าฮวงจุ้ยดีมากนะครับ
<laughs> ดีครับสุดยอดมากครับพี่
ครับ
เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวครับ
ด้วยการปั่นจักรยาน
ช่วยครับ
แล้ววันนี้เราจะได้ปั่นจักรยานกันไหมครับ
ได้สิครับพี่ที่นี่ที่ Fulong เนี่ยถือว่าเป็น หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยจักรยานที่นิยมฮิตมากของ ในไต้หวันครับพี่
แล้วไฮไลท์ของเราวันนี้ในวันนี้คืออะไรครับ
เดี๋ยวเราจะลองปั่นไปที่ทางจักรยานท่องเที่ยวของที่ Fulong ครับซึ่ง
ครับ
มันจะผ่านสถานที่ที่หนึ่งซึ่งฮิตมากครับและให้ Fulong เป็นที่รู้จักของในไต้หวันครับผม
นั่นก็คือ เราเข้ารถกันเลยดีกว่า
ได้ครับพี่ไปเลยครับ
ครับ100 yes one แล้วเอี่ยวเอาคันไหนครับ โอเคโอเค โอเค ปรับได้พอดีเป๊ะมากสมแล้วเป็นแม่ค้าเช่าจักรยาน ได้รถเรียบร้อยนะฮะแล้วเช่ามาในราคาวันละ100เหรียญไต้หวันนะครับเป็นเหมาทั้งวันเลยครับ
วันนี้ผมจะพาพี่ก้องไปปั่นจักรยานเที่ยวที่ Fulong มีทางจักรยานที่หนึ่งที่สวยมากครับแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆเลยมันคือทางจักรยานที่ลอดไปในอุโมงค์รถไฟเก่าที่ไต้หวัน
ทางจักรยานที่พุ่งเข้ามาในอุโมงค์รถไฟ
ใช่ครับ
โอ้ชักอยากเห็นเลยครับเอี่ยว
แรกสุดเนี่ยเจ้าของโฮสเทลแนะนำมาครับว่าจะมีอุโมงค์นี้อยู่แต่ว่า เราไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน แต่พอปั่นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่พบก็คือว่าผมเห็นในทางที่มันมีรางรถไฟเนี่ยครับแปะอยู่บนพื้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจดีก็เลยลองปั่นมาดูครับแล้วก็พบทางอุโมงค์ทางนี้ครับซึ่งเป็นทางจักรยานที่แบบ Amazing มากไม่เคยเจอมาก่อนนะพี่
โหมันไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ตอนแรกที่ผมแบบผ่านเส้นนี้ครับผม
ครับ
ปั่นถนนใหญ่แล้วเกือบจะปั่นผ่านครับคือตอนแรกไม่รู้ว่าที่นี่มันคืออะไร
ครับ เออ
แต่พอแบบลงมาข้างล่างแวบหนึ่งผมเจอสิ่งนี้แบบตื่นเต้นมากครับมันเป็นแบบทางจักรยานที่แบบเจ๋งมากไม่เคยเจอมาก่อนครับพี่
ครับ เออมันเป็น2 โลที่เย็นสบายและทางมันเรียบมากนะฮะ มันน่ามีเยอะๆเนอะ <laughs> แล้วที่นี่มันคืออะไรครับเอี่ยว
จริงๆที่นี่มันคือทางรถไฟเก่าครับ
ครับ
ย่านเนี้ยครับเป็นย่านที่มีการทำเหมืองเก่าอยู่
ครับ
ซึ่งทางรถไฟเหล่านี้ก็เป็นใช้เป็นแบบเหมือนขนส่งเหมือง
อืม
ครับแล้วก็มีการทำอุโมงค์เนี้ยเยอะมากตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในไต้หวันแล้วครับพี่
ครับ อ๋อเพราะเขามันเยอะยังก็ต้องเจาะภูเขาทะลุให้รางรถไฟมันวิ่งได้นะฮะ
ใช่ตอนปั่นผ่านพี่จะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นรถไฟครับ
อ๋อ
บนพื้นนะพี่จะเห็นว่ามันมี เหมือนทำเหมือนเป็นรูปรางรถไฟ
อาใช่ๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมันไม่ใช่อุโมงค์ธรรมดาแต่มันมีประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่ครับพี่
ครับ อืม อย่างนักปั่นที่เราเห็นที่นี่นะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นคนอย่างพวกเรานี่แหละคือมาเช่ารถที่นี่ กับบางส่วนก็จะเป็นนักปั่นขาแรงที่แต่งตัวมาเต็มที่แล้วก็อาจจะเป็นมีของสะพายกันไปด้วย แต่ว่าคงจะประมาณว่าปั่นรอบเกาะกันแหละนะฮะที่นี่เองก็เป็นประเทศที่คนนิยมปั่นรอบเกาะกันมากๆแล้วก็เป็นเกาะที่เหมาะกับการปั่นจักรยานมากๆมันพิเศษยังไงครับ
ก็การเที่ยวจักรยานรอบเกาะไต้หวันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการพิชิตอะไรสักอย่างหนึ่งของคนที่นี่ครับผมการได้ปั่นรอบเกาะเนี่ยได้ลองรู้จักภูมิประเทศของประเทศตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เสียดายว่าทริปนี้ผมไม่มีโอกาสได้ปั่นรอบเกาะไต้หวันนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมนะฮะที่เพิ่งไปปั่นเสร็จกันมา รวมไปถึงคุณเอมี่ซึ่งเป็นนักเขียนชาวไต้หวันที่ได้ปั่นรอบเกาะมาแล้วด้วย เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขากันดีกว่าครับว่าความรู้สึกของการปั่นรอบเกาะเป็นยังไงกันบ้าง
I will try and looking at what else can I do to feel Taiwan by my heart, by taking a bit more time and cycling around Taiwan can help me really step on every inch of the land here on Taiwan to see what I feel about Taiwan in order to deliver more messages to the world about Taiwan.
ผมว่าไต้หวันมันมีความเหมาะสมกับการปั่นรอบเกาะด้วยเพราะรอบเกาะมันก็เป็นพันกว่ากิโล
เบ็ดเสร็จก็ร่วม 1,200 1,200 กิโล
ซึ่งเป็นระยะทางที่ไม่ได้น้อยไปไม่ได้มากไป พอที่จะแบบพิสูจน์แรงของตัวเองได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกๆวันความเจ๋งของมันก็คือปั่นเลียบข้างขวาทะเลข้างซ้ายภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับตลอดทั้งทริป
ซึ่งทางจักรยานมันจัดให้อยู่ในวิวที่แบบสวยงามรอบเกาะเขาด้วยครับ
ของที่ควรทำผมว่าดูอากาศนะครับ อากาศไต้หวันมันแบบคนไต้หวันเองยังพูดว่ามันเหมือนแม่เลี้ยงพี่ ถ้าฝนตกก็อันตรายเราก็ปั่นยากครับ ที่ต้องดูอย่างคือชิดขวาครับ
ซึ่งตอนแรกก็ไม่คุ้นเลย จะมั่วๆนิดหน่อย
เขาขับรถพวงมาลัยซ้ายไม่ใช่ขวาอย่างเราครับ ก็ต้องเตือนตัวเองเสมอว่าชิดขวาชิดขวาอะไรเงี้ยครับ
แต่ด้วยความที่ปั่นถูกทางด้วยฮะอ้อมทางด้านซ้ายลงมาเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ริมทะเลตลอดเวลา
ติดกับฝั่งวิวเสมอครับ ถ้าเกิดเราปั่นอีกทางเนี่ยตัวเราจะไปอยู่ชิดกับฝั่งภูเขาแล้วเราก็จะไม่เห็นอะไรนอกจากภูเขาอย่างเดียว
มันจะมีความน่าสนุกของคือเส้นทางระหว่างเมืองเนี่ยมันก็มีทางให้จักรยานแบบโดยเฉพาะ แล้วก็เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางท่องเที่ยวไปด้วยฮะ
เราก็เริ่มออกจากที่ไทเปละฮะ แล้วก็เลาะด้านฝั่งตะวันตกลงไป
ทวนเข็มนาฬิกาครับ
Tour de Taiwan.
What is your impression about this trip?
Oh, I loved it. My group was really nice. And I feel this is not just me, it's a trend in Taiwan that not only men, but now also women are able to enjoy the sports as well as the pleasure of going around by cycling, around Taiwan by cycling.
มันก็ไม่ใช่เป็นเมืองเรียกว่าในฝันพิเศษอะไร แต่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาพยายามทำไปในสู่ในจุดที่มันดีขึ้นดีขึ้นงั้นแบบว่าพอเราเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันเรารู้สึกกลับรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นกำลังใจมากกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราก็ทำกับบ้านเราได้สิแต่มันสำคัญว่าเราต้องเริ่มทำไปจากทีละจุดทีละจุดทีละจุด
อย่างที่สถานีรถไฟเองพอลงจาก รถไฟมาก้าวลงมาที่ชานชาลาเห็นเหมือนโลโก้รูปจักรยานเขียนว่าไต้หวันบนพื้นนั่นคืออะไรอะครับ
อันนั้นเป็นโลโก้ขององค์กรองค์กรหนึ่งครับซึ่งสำคัญมากของครับการใช้จักรยานนี้ชื่อว่าไต้หวัน
ครับ
Bicycle Association ครับเป็นองค์กรที่ส่งเสริมการใช้จักรยานในไต้หวันครับผมถ้าเกิดพี่เห็นโลโก้นี้ที่ไหนนะครับพี่ก็จะเห็นรู้เลยว่ามันจะมีทางจักรยานแน่นอนครับแล้วก็จะมี Facility ที่เกี่ยวกับจักรยานอยู่แถวนั้นครับผม
เรียกว่าความเจ๋งคือติดโลโก้เนี่ยตั้งแต่พื้นชานชาลาสถานีรถไฟเลยนะฮะ
ใช่ครับพี่เหมือนการโปรโมทแหละครับว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่
ได้มาเหยียบดินแดนจักรยานแล้ว
ใช่ครับ
I think every Taiwanese is really a diplomat of Taiwan. They all want to share Taiwan. They all want to view Taiwan in order to tell the world about Taiwan, to promote Taiwan to the world. And therefore, I feel a lot of people want to see Taiwan themselves first. And cycling has been promoted a lot in Taiwan. I think it started by a movie here in Taiwan where the man goes around the island.
几天了？7天了。7天了。
Do you know how to get to Hualien? Hualien? Kaip širdis.
And so the movie as well as the city is promoting riding the bicycles. And the cities now also has a lot of bicycle path around the rivers that family can join together in order to enjoy that family time. So it has become a trend.
ทีนี้ถ้าเราพูดในแง่ของการปั่นรอบเกาะเลยนะฮะ
ครับ
มันคงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน
ใช่ครับ
ที่นี่เขาช่วยอะไรบ้างอะครับ
นอกจากการทำทางจักรยานนะครับ รัฐบาลก็มีการคิดเผื่อคนใช้จักรยานนะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้าง
อืม
อย่างแรกก็คือที่พักครับ เวลาพี่ปั่นมาเหนื่อยๆนะ
อา
บางทีไม่รู้จะพักที่ไหนครับพี่แบบร้านค้าที่ไหนตรงสถานีตำรวจของหลายๆเมืองครับเลยตั้งเป็น
เออ
Bike Station ครับก็คือเป็นที่พักสำหรับคนใช้จักรยานแล้วก็จะมีการแปะบอกว่าที่นี่มีห้องน้ำที่พัก
อา ครับ
และที่สำคัญมีที่สูบลมนะพี่ หลายรอบอารมณ์แบบจักรยานมีปัญหาแบบยางอ่อนอะไรเงี้ยพี่ก็มาสูบลมที่นี่ที่สถานีตำรวจได้
อ๋อตำรวจพึ่งได้นะครับที่นี่
สูบลมพึ่งได้ครับพี่
ได้นะ เมื่อกี้ที่สถานีรถไฟนะฮะตรงที่กำแพงเนี่ยจะมีแผนที่ไต้หวันอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีสัญลักษณ์บอกว่าสถานีนี้ มีรถไฟมีจักรยานมีเรือทุกอย่างมันคืออะไรอะครับพี่อ๋อ
มันคือเป็นแผนที่แนะนำการเที่ยวไต้หวันโดยรถไฟครับแต่ละสถานีครับพี่ก็จะเห็นว่ามีโลโก้เขียนว่าตรงนี้มีทางจักรยานเที่ยวได้นะมี
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำตามที่ต่างๆ
คือแปลว่าถึงแม้ว่าเราจะปั่นจักรยานรอบเกาะไต้หวันหรือว่าอยากมาปั่นตามเมืองต่างๆเนี่ยก็สามารถมารถไฟได้
ใช่
และรถไฟเองเนี่ยก็มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าการปั่นจักรยานรอบเกาะไต้หวันเนี่ยฟังดูมันโหดร้ายเหมือนกันนะพี่
ครับ
คนแบบคนที่อยากปั่นจักรยานแต่ไม่ได้อยากปั่น
อา
เยอะขนาดนั้น
หรือว่าเวลาไม่พอ
ใช่เขาก็แบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีถ้าฉันอยากปั่นทางรัฐบาลเขาเลยสนับสนุนในการทำ แนะนำการเที่ยวด้วยรถไฟบวกจักรยานขึ้นมา
อืมครับ แล้วแต่ละเมืองแต่ละเมืองที่เราปั่นผ่านที่ปั่นผ่านมานะครับมันมีความเป็นระบบจักรยานที่มันต่างกันไหมครับ
ต่างครับเพราะว่าพอ การปั่นจักรยานบูมในไต้หวันแต่ละเมืองก็พยายามจะหาจุดขายของตัวเองนะพี่ว่าแต่ละที่เนี่ยมีที่ไหนที่แบบน่าเที่ยวบ้างนะครับเขาก็เลยพยายามสร้างทางจักรยานบนพื้นที่ตัวเองที่สวยๆครับผมแล้วก็โปรโมทให้คนหันมาปั่นกัน
ครับ ครับ จากเมืองนี้เราจะไปไหนกันต่อดีครับ
ที่ต่อไปผมจะพาพี่ไปดูครับมันคือทางจักรยานที่ติดอันดับ1ใน10ของทางจักรยานที่สวยที่สุดในโลกครับผม
ครับ โอ้โห ครับ
มันคือทะเลสาบสุริยันจันทราครับผม
หรือว่า Sun Moon Lake นั่นเอง
ใช่ครับ ที่ Sun Moon Lake ครับจริงๆเป็นที่ท่องเที่ยวติดอันดับของไต้หวันอยู่แล้วแต่พี่อาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้ว การเที่ยว Sun Moon Lake ที่สวยที่สุดที่ได้รับบรรยากาศดีที่สุดคือการปั่นจักรยานครับ รอบ Sun Moon Lake ครับมีทางจักรยานที่สวยมากครับระยะทางประมาณ30กว่ากิโลเมตรครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยเวลาที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยเขาก็จะขึ้น cable car กันนะครับก็จะเห็นแบบทะเลสาบกว้างๆสวย
ครับ แล้วมัน work ไหมครับ
ๆจริงๆปีแรกๆก็ work มากครับแต่ปัญหาคือหลังจากนั้นนะครับเหมือนนักท่องเที่ยวจะเริ่มลดลงพอเริ่มลดลงปุ๊บรัฐบาลก็หาทางโปรโมทวิธีการแบบใหม่จะทำยังไงให้คนมาเที่ยวด้วยความรู้สึกใหม่มากขึ้น
ครับ
เขาก็เลยคิดสร้างเป็นทางจักรยานปั่นรอบทะเลสาบขึ้นมาครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบสุริยันจันทราแล้วครับเดี๋ยวผมชวนพี่ไปทดลองเช่าจักรยานด้วยตัวเองดีกว่าครับ
ได้ครับ ในนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นร้านขายนะครับเอี่ยวแล้วก็ที่พูดตั้งไว้เนี่ยจักรยานเหมือนจักรยานขายมาทั้งคุณภาพความใหม่แล้วก็รุ่นที่เอามาวางเนี่ยมันเหมือนจักรยานขายมากๆแต่จริงรถเช่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ รถเช่าครับพี่แล้วจริงๆความพิเศษของที่นี่คือปกติเวลาเราไปร้านเช่าปกติเขาจะเป็นแค่เสือภูเขาธรรมดามีแบบรุ่นไม่กี่รุ่นนะแต่ที่เนี้ยมีทั้งเสือภูเขา
ครับ ครับ
road bike ไฮบริดคือมีทุกรุ่นเลยครับ มีจนถึงขั้นแบบ road bike ที่แบบราคาสูงๆแพงๆรถคาร์บอนอะไรเงี้ยพี่
เอาคาร์บอนมาให้เช่า
เอามาให้เช่าครับพี่ เป็นรถรุ่นแข่งรุ่นสูงสุดแล้วที่นี่ก็มีให้เช่าครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เวลามาเช่าที่นี่ครับก็จะมีความรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาใส่เข้ามาเช่นมีน้ำแถมให้ด้วยครับแล้วก็ก่อนไปก็จะมีการสอนการใช้เกียร์สำหรับคนที่เพิ่งหัดปั่นจักรยาน
操作方式。国语他们你们会听得懂吗？国语。When the road is up,
อือฮึ
right you one two three is easy.
โอเค
Yeah. Try from our store.
อ่า
Yeah.
ที่นี่คือ Sun Moon Lake หรือว่าชื่อจีนว่าอะไรครับ
ยื่อเย่ฐานครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศเลยทีเดียว เรียกว่าทัวร์ทุกคณะต้องมาลงที่นี่ แล้วก็เชื่อว่าทัวร์ไทยจำนวนมากเนี่ยก็ต้องมาที่นี่
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้เที่ยวสัมผัสแบบพวกเรา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันง่ายมาก แค่ลงด้านหน้าแล้วเปลี่ยนจากการนั่งรถบัสเป็นเช่าจักรยานปั่น แค่นี้คุณก็สามารถเที่ยวทะเลสาบสวยๆพร้อมกับการปั่นจักรยานได้อย่างง่ายสุดๆเลยนะครับ
อืม การได้ปั่นจักรยานนะครับ
ครับ
ความสุขในการปั่นจักรยานที่ทุกคนรู้สึกได้ง่ายมากครับก็คือการได้ปั่นบนทางสวยๆได้เห็นบรรยากาศในธรรมชาติที่สวยงามครับผมซึ่งที่นี่มีครบครับ
อืม ครับ ครับเพราะถ้าจะปั่นถ้าจะเดินเนี่ยคงเป็น10 กิโลทีเดียวนะครับคงจะไม่ไหวละ
ใช่ครับ
ปั่นจักรยานก็สามารถไปได้
ใช่ครับผมแล้วเวลาระหว่างปั่นพี่มองมาทางซ้ายก็จะเห็นทะเลสาบ
นะฮะ อ่า
ขนานตลอดเวลา
เป็นสีมรกตตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
แล้วเส้นทางจักรยานที่เราเห็นนั่นนะฮะที่ปั่นไปทางซ้ายก็จะเห็นทะเลสาบทางขวาจะเห็นภูเขาเห็นต้นไม้เนี่ยปั่นไปไกลเขาจะไม่เบื่อเหรอครับ
จริงๆคนปัดจัดเส้นทางเนี่ยครับก็เป็นคนที่เข้าใจหัวอกคนใช้จักรยานครับเวลาเราปั่นไกลๆยาวๆเนี่ยแล้วไม่ทางเรียบๆเนี่ยมันก็ดูน่าเบื่อไป
ครับ
ทางที่เขาสร้างรอบทะเลสาบเนี่ยครับก็เลยมีการคิดลูกเล่นในการ ทำให้มันดูน่าตื่นเต้นนะครับอย่างแรกก็คือสะพานครับพี่ ระหว่างทางที่จะเห็นเจอสะพานเยอะมากแล้วแต่ละสะพานก็จะมีแบบลูกเล่นกิมมิคในการสร้างมันทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นนะครับเวลาเราเจอรูปใหม่ๆ
อืมใช่ๆ ครับ หรือว่าเขาอาจจะใส่ทุกรายละเอียดเลยทีเดียว
จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาจะทำทางปกติธรรมดาก็ได้พี่เพราะทะเลสาบมันก็สวยอยู่แล้วฮะแต่ว่าด้วยความที่เขาให้ความสำคัญกับการใช้คนมาใช้จักรยานมากขึ้นนะถ้าเกิดเราอยากให้คนมาปั่นจักรยานมากขึ้นนะมันต้องสร้างความรู้สึกแบบชอบหรือว่ารักกับจักรยานนะครับซึ่งทางสวยๆแบบนี้วิธีการคิดเส้นทางแบบนี้ครับมันมีส่วนมาอย่างมากสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยสนใจการปั่นจักรยานมาก่อนพอเขาได้ลองมาปั่นเส้นนี้ปุ๊บเขาก็จะรู้สึก
อา
การปั่นจักรยานมันดีนะครับ
ครับ เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวมาก คือเรียกว่าเป็นสายปั่นสายชิลก็สามารถปั่นเส้นทางหนึ่งได้
อืม
ถ้าอยากปั่นเร็วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งอยากขึ้นเขาก็เป็นอีกช่วงหนึ่ง
ใช่ครับโดยที่ยังมีคงความสวยงามของทะเลสาบสุรินทร์จันทราได้เหมือนเดิมเนี่ยครับ
อย่างพวกเราชอบล้อกันนะฮะว่าที่เนี่ยมันเหมือนบึงบรเพชรไต้หวัน
อาใช่
<laughs> มันคล้ายๆกันมันใหญ่ๆอะเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ก็เมืองไทยเราก็มีพื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยเยอะมากๆ แต่แค่เราอาจจะต้องมีการปรับภูมิทัศน์นิดหน่อยนะฮะให้คนสามารถมาใช้ เดินสะดวกได้เดินเที่ยวได้แล้วก็ปั่นจักรยานรอบๆได้ ก็เชื่อว่าบ้านเราก็น่าจะมีแหล่งปั่นจักรยานอีกหลายๆแห่งที่น่าไปเที่ยวเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
การเป็นเมืองจักรยานของไต้หวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจและเป็นการร่วมใจกันของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆ ซึ่งจังหวัดไหนมีอะไรดีเขาก็พยายามหยิบยกขึ้นมาชูกัน แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับจักรยาน ส่วนหน่วยงานกลางก็พยายามทำทางสร้างทางสร้างระบบต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อเมืองทุกเมืองเข้าด้วยกันด้วยจักรยานให้ได้ และเมื่อระบบทุกอย่างพร้อมก็มีนักปั่นจักรยานเดินทางมาใช้ เหมือนอย่างคำกล่าวที่ว่าเมื่อทางจักรยานมานักปั่นจักรยานก็จะมา และตอนนี้คำกล่าวนี้ก็ได้เป็นจริงแล้ว เมื่อทางจักรยานรอบไต้หวันได้กลายเป็นสวรรค์ของนักปั่นจักรยาน สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเปลี่ยนแปลงเมืองเก่าขนาดใหญ่นะครับ อย่างเมืองเกาสงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดสร้างสรรค์ด้วยจักรยาน แล้วกลับมาพบกับรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ